ดีค่ะ วันนี้พามาช้อปปิ้งต้นไม้นะคะ อันนี้จะเป็นใบเลื่อยนะคะ เป็นกระถางเล็ก ถ้าเป็นกระถางใหญ่นะคะ ก็มีจำหน่ายนะคะ ตามรูปหน้าปกเลย ขึ้นตรงนี้ให้ด้วยก็ได้ กระถางใหญ่ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ กระถาง10นิ้ว กระถางใหญ่น่าจะอยู่10หรือ12ประมาณนี้ เป็นไซส์ใหญ่ๆอย่างนั้นเลย ใบเลื่อยสีทองอ่ะ เวลาถ้าโตเริ่มโตแล้วค่ะ เขาก็จะมีแบบ เหมือนหยักๆเนาะ มันก็จะเหมือนใบเลื่อยที่เขาว่ากัน ถ้ายังเล็กๆอยู่ก็จะเป็นออกสีเขียวเลมอนแหละ แต่ว่ายังไม่มีรอยหยักๆนะคะ กระถางใหญ่นะคะ ที่อยู่ตามรูปด้านล่างเนี่ย อยู่กระถางละ550นะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ ส่วนกระถางเล็ก แบบนี้4นิ้ว เอาไปเลี้ยงดูเอานะคะ แบบนี้นะคะ นี่อยู่ที่100บาทนะคะ100บาท ใครสนใจก็ทักไลน์ได้เลย อุ๊ยลืมใส่ไลน์อีกละ <laughs> นี่นะคะ ใครสนใจทักไลน์ได้เลย จะเอาต้นที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้นใหญ่อย่างข้างล่างก็ได้นะคะ550ส่งฟรีนะคะ เหลือเป็นต้นเล็กแบบนี้ต้นละ100ก็ได้ นะคะอันนี้ใบเลื่อยสีทองเนาะ จบไปแล้ว ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็น เดลิแคระ ใช่ไหมโอ้ซานาดูแคระพูดผิดค่ะ ตัวนี้คือซานาดูแคระด่างนี่นะคะ จะเป็นประมาณนี้ บางทีมันก็จะออกสีทองๆไปเลย หรือบางทีมันหลุดสีเขียวๆไปแบบนี้ หรือบางทีก็จะออกด่างแบบนี้นะคะ ก็สลับไปสลับมาแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นแบบพวกนี้มันจะขึ้นเป็น แทงตรงด้านล่างอ่ะเยอะๆเลยนะคะ ยิ่งโตมันยิ่งแทง ถ้าตัดยอดมันก็จะแทงยุบยับยุบยับเลยนะคะ ข้อมันถี่มากนะ ก็ค่อนข้างที่จะขยายยากนิดนึง แต่ถ้า เลี้ยงเป็นพุ่มๆก็สวยดีค่ะ กระถางนี้ต้นใหญ่ๆแล้วแบบนี้นะคะ อยู่ที่390 บาทค่ะ เล็กๆก็อยู่ที่150 บาท นะคะ อันนี้นะกระถางนี้ เลือกเอานะคะ บางอันมันมีหลายต้นอย่างเนี้ยมี3ต้นเลยอะค่ะ ก็150เหมือนกัน นะคะ เลือกเอานะคะ โอเคไปต่อค่ะ White Princess นะคะ กระถางละ100บาทเหมือนกันเลยก็ได้อะกระถาง4นิ้วจะอยู่100นะคะ ถ้าเป็น5นิ้วก็อยู่ที่150นะ อย่าไปแบบว่า ทิ้งเขาถ้าเขาเขียวนะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบเนี้ยอ่ะอันเนี้ยเขียว แต่เนี้ยเดี๋ยวใบใหม่มาก็ขาว นี่ ก็ด่าง พวกนี้ด่างดีอยู่แล้วนะคะ พวกWhite Princess เนี่ยนะคะ กระถาง4นิ้วอยู่100นะ5นิ้วอยู่150ค่ะ ไปต่อค่ะ อันนี้อยากจะแนะนำมากเลย ตัวนี้เป็น รวยไม่เลิก น่าจะรวยไม่เลิก ด่างขาวนะคะ มันจะมีด่างเหลืองเนาะที่เรา เจอกันปกติแต่ตัวนี้ด่างขาวนะ กระถางนี้มี2ต้นแบบนี้ให้ไป2ต้นแบบนี้นะคะ อันนี้ตัวนี้หายากนะคะ ไปหาดูได้เลยพวกนี้ อุ้ย พวกนี้หายาก ขาวๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ยิ่งใบใหม่เนี่ย โอ้โห ต้นนี้มันอาจจะขาวอยู่ มันอาจจะแบบโตช้าหน่อยนะคะ กระถางนี้นะคะ อยู่ที่390 บาท ใครชอบ ไม้มงคลก็เอาไปเลย นี่ให้ดูต้นแม่ ต้นแม่อาจจะด่างไม่ค่อยดีหรอก แต่มันเป็นด่างขาวนะคะ สีขาว แต่ว่ามีเบบีตรงนี้อยู่ ต้นแม่ยังไม่ได้ขายนะคะ ขายต้นนี้390 บาท อะคูมินาต้าค่ะ ตัวนี้จะออกมินแล้วนะคะ ตัวนี้น่าจะออกมินแต่จริงๆเขาเป็นด่างเหลืองนะเนี่ย แต่ ยอดใหม่นี้น่าจะออกเป็นมินนะคะ 490 ส่วนตัวนี้ อยู่ที่390นะคะอะคูมินาต้าด่างเหลือง ส่วนตัวนี้ ด่างแบบนี้นะคะ อยู่ที่790ใบใหม่ด่างค่ะ เช็คแล้วอะคูมินาต้าด่างเหลืองนะคะ แล้วก็นี่ไว้ไนท์ อันนี้เลี้ยงแบบให้ดูสภาพการเลี้ยงแสงประมาณนี้เลยเกือบทั้งวันนะคะ อยู่ใต้สแลน70มั้งคะเนี่ยสแลน70เนาะ ไม้โตไวมากคือไม่ได้อยู่ใต้หลังคาเนาะคือโดนน้ำฝนโดนอะไรคะไม้โตไวพุ่งดีมากเลยนะคะ นี่พามาดูแม่เขาอันนี้ลูก ก็ตอนนั้นเนาะมีใบเดียวขึ้นมา2แล้วอันนี้ก็จะเป็น1หลอดแล้ว นะคะ ก็790ค่ะขึ้นทุก1ใบก็ราคาก็ขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ลาฟิโดฟลอร่านะคะ จะเป็นตัวรูรู ชื่ออะไรนะฟอร์มิอะไรสักอย่างอะนะคะอันนี้เป็นลาฟิโดฟลอร่านะคะ เมื่อก่อนอะมันจะมีตัวเขียวเนาะแบบนี้แต่ตัวนี้เป็นตัวด่างเหลืองนี่มันจะมีตัวด่างขาวด้วยนะคะแต่นี้ด่างเหลืองถ้าไปไว้ตรงที่แสงไม่ดีอ่ะมันจะเขียวนะคะมันจะแบบสีไม่ค่อยชัดเนี่ยต้องแสงประมาณนี้เลยแดดออกแสงประมาณอย่างเงี้ย แสงดีมากประมาณนี้นะคะ ก็นี่เลยนะคะ นี่พาชม ส่วนใครอยากได้ ออมเพชรด่างนะคะมีหลายต้นนะคะฝั่งทางนู้นก็มีอีกนะคะในฝั่งทางนู้นก็ยังมีออมเพชรนะคะ เริ่มต้นที่มี490 590แล้วก็790ค่ะทักแชทมาได้เลยนะคะ
ก็มีนะคะ
<laughs> อ่ะจะมีกระเพาะปลานะคะอ่ะค่ะมาดูเวนติไอ ตอนนั้นที่ขายไปมันยังเป็นต้นเล็กๆเนาะ แล้วแบบอาจจะแสงได้ไม่ค่อยถึงนะคะ ที่เคยบอกว่า เวนติไอพวกตัวด่างเนี่ยค่ะมันต้องแบบเลี้ยงสักพัก ถึงจะเริ่มออกสีอะอย่างเงี้ยตอนเด็กๆอ่ะไม่มีสีเลยนะคะเนี่ยเริ่มโตอะค่ะสีความด่างเริ่มมาแล้วอ่ะมาดูตัวนี้เลย ตัวนี้เขาเรียกว่าแบบน้องเริ่มโตมากๆแล้วอะ เห็นไหมคะสวยมากนะคะตัวนี้เลี้ยงง่ายทนแล้วก็สวยมาก อากาศดีๆอุณหภูมิดีๆเนี่ยติดออกชมพูเลยนะคะตัวเนี้ยเหมือนพวกที่บูดอะที่สีได้แสงได้อย่างเงี้ยอุณหภูมิได้ก็สีก็จะออกชมพูเหมือนกันเลยนะคะ สวยมากต้นใหญ่ๆไอ้ต้นนี้ไม่ขายแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะตั้งแม่และเรียบร้อยต้นเล็กๆแบบนี้ก็ยังอยู่ที่290 บาทนะคะสามารถทัก แคปมาได้เลย นะคะ290ส่วนอันนี้ใบโพค่ะกวักใบโพด่างนะคะสูงๆแบบนี้แล้ว ตัวนี้ก็500ละกันค่ะ390ละกันนะต้นนี้ จงอางนะคะ500 บาทมี2ต้นนะคะนี่จงอางด่างน้อยแต่ด่างนะคะ นี่ มาจากต้นเดียวกันแหละ นี่ก็500นะคะ นี่อันนี้ก็ด่างนะคะ ประมาณนี้ ก็เวนติอาย ตัวนี้ค่ะภูสนิม ไม่ได้ขายตัวนี้นะขายอีกต้นหนึ่งต้นหนึ่งตัดแล้วเรียบร้อยวางข้อเอา นี่คือภูสนิมนะคะนี่ ไม่ใช่เมลาโนนะเป็นภูสนิม ภูสนิมด่างนะคะถ้ามันด่างเยอะค่ะมันโดนแสงมันโดนแบบแดดนิดหน่อยหรือว่าน้ำโดนนี่คือละลายไปเลยนะ เคยซื้อภูสนิมแล้วก็เราซื้อที่มันด่างเยอะไปเกินไปค่ะมันออกเผือกไปเร็วมากเลยภูสนิมมันไม่เหมือนเมลาโนนะที่ค่อนข้างไปเขียวแต่ไอ้ภูสนิมเนี่ยถ้าซื้อด่างเยอะออกเผือกเยอะมากค่ะละลายไปเลย อ่ะอันนี้ต้นแม่ของเขาต้นเบบีลูกเขาคือต้นนี้นะคะขาย500 บาทค่ะใครสนใจไปลุ้นเอาเองนะ เพราะว่าวางข้อมาได้ใบนี้เปิดแต่ใบนี้ไม่ด่างเราไม่รู้ว่าใบนี้จะด่างไหมนะคะ ขาย500 บาทภูสนิม สวยนะ สวยมากๆเลยพวกนี้มันใบใหญ่ได้เลยนะคะเพราะจริงๆอ่ะพวกนี้คือฟิโลนะคะเป็นฟิโลที่เลี้ยงง่ายแหละ เนาะก็พวกนี้เหมือนกันบราซิลนะคะถ้าเอาไปขึ้นไต่ขึ้นข้างบนคือใบได้ใหญ่ได้เลยอ่ะใบใหญ่ ใหญ่เท่าใบพวกนี้ใหญ่ประมาณเนี้ยได้ประมาณนี้ได้เลยนะคะใหญ่จริงๆเลี้ยงง่ายแล้วก็ใหญ่ แล้วก็ไม่แพงด้วยอ่ะพวกภูบราซิลนะคะมันมี ตัวฟูบาซิล3สีนะคะก็จะอยู่ที่150 บาท โอเคไปต่อ อันนี้วันนี้มาขายแบมบิโน่นะคะ อันนี้แบมบิโน่นะคะสารพัดนึกตัวเมียนะคะนี่แบบนี้ ถามว่ามันชมพูไหมอะไรเงี้ย ไฟก็คือเลี้ยงเหมือนมันเป็นที่อุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยเขาได้เงี้ยมันก็จะออกสีประมาณนั้นเองมาจากแม่เดียวกันนะคะอันนี้จะดูออกชมพูเนาะอันนี้ก็ยังไม่ได้เห็นออกชมพูแต่มาจากแม่เดียวกันนั่นแหละ โอเคเพราะฉะนั้นเราก็ขายแค่คำว่าสารพัดนึกตัวเมียแล้วกันนะคะ กระถางนี้นะคะ ด่างแบบนี้นะคะ700 บาทนะคะ700 บาทก็ไลน์มาได้เลยอันนี้ก็700นะคะเลือกเอาเด้อ700 บาท ไอ้พวกนี้ก็ ยุบแล้วขึ้นมาอีกก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงอันนี้ยังไม่ได้ขายนะคะมันยุบ ต่อไปนี้ค่ะ กระดาษดำด่างน้อยนะคะ300แล้วกันนะ300กระดาษดำตัวนี้นะคะ แล้วก็มีไอตัวนี้กวักใบโพด่าง หินอ่อนนี้แหละแต่ด่างแบบนี้เห็นไหมคะมันมีแบบนี้เนาะกับแบบนี้ด่างมากๆมันจะโตช้านะคะ490นะ แต่ต้องเข้าใจนะคะว่ามันจะโตช้า โอเค แล้วก็อันนี้อีก อันนี้ก็กวัก ใบโพหินอ่อนเหมือนกัน อันนี้ก็490โอเค เดี๋ยวพาไปดู พิงค์นะคะ Pink Princess ตัว king นะตัว Marble King มาให้ดูกันนี่ มีพี่เขาเคยซื้อยอดไปแล้วนะคะสวยๆไปแล้วค่ะก็คือเนี่ยแหละเป็นพวกแม่เขาไฟตัดนะคะมันก็จะแทงออกมาเยอะมากจริงๆมีที่อยู่ที่อีกที่หนึ่งด้วยที่คอนโดวางไว้ก็มันกำลังขึ้นต้นเล็กๆเต็มเลยนะคะเพราะว่าเป็นตอ นี่ตรงนี้มันก็จะ ออกมาอีกเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเป็นตอมันก็จะแทงเยอะมากอันนี้มี1 2ประมาณ 3-4 ต้นนะคะในกระถางเดียว ใครสนใจต้นนี้ก็ เนี่ยนะคะความด่างก็จะประมาณนี้นะอันนี้ต้นที่1นะ อันนี้ต้นที่2นะมันอยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ ต้นที่3อันนี้มี3กระถางนะนี่แต่ว่ามันอันเนี้ยมันโดนน้ำเนี่ยแล้วมันก็จะ ละลายไปแล้วฝนมันตกนะคะเนี่ย ละลายไปแล้วใบนี้ นี่ต้นที่3มันมี4ต้นแล้วก็แง่งนี้อีก4ต้นขาย 2,000 นะคะกระถางนี้ได้4ต้นนะ หลุดไปเลยอ่ะเดี๋ยวมันมีใบใหม่มานะคะ4ต้น ขาย 2,000 บาทนะคะกระถางนี้ส่วนกระถางนี้ไม่ได้ขายแต่พามาดูแล้วกันก็เป็นแม่เขานี่แหละ เนี่ยค่ะจะเป็นประมาณนี้เลย นะคะอันนี้ไม่ได้ขายนะพามาดูลวดลาย นะคะตัวคิงนะมาตัวคิง โอเค แล้วก็อันนี้พามาชม อันนี้เป็น ชื่ออะไรนะ หูกระจงหูกวางต้นหูกวางเนี่ยค่ะต้นหูกวางด่าง นี่ค่ะ สวยมากตอนแรกมาใบเล็กๆเองนะคะพอแบบว่าเริ่มเปลี่ยนกระถางเลยเงี้ยก็ใบใหญ่ขึ้นอันนี้หูกวางนะคะ แล้วก็นี้พิงค์ดากอนนะคะนี่ ชมพูแบบนี้แต่ว่าคือยังไม่ได้ขายอาจจะบอกว่าอันนี้เคยตัดยอดไปรอบนึงแล้วนะคะแล้วอันนี้มันก็ออกใบใหม่มา คือตอนแรกมันหลุดเขียวไปอะแล้วก็ตัดยอดมานะคะแต่พอตัดยอดปุ๊บ ข้อดีคือไอ้ที่อยู่ใต้ดินนะมันจะแทงออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะตอนนี้ที่เห็นอยู่มี3แล้วก็กำลังจะแทงออกมาเรื่อยๆ4 5 6มีประมาณ6นะคะที่จะแทงแล้วก็จะเหลือตรงนี้อีกนี่เห็นไหมเนี่ยพวกนี้ก็จะขึ้นมาอีกเต็มข้อดีของการตัดยอดนะคะอันนี้พิงค์ดากอนนะใครมี ต้นพวกอโลนะคะแล้วมันแบบหลุดด่างไปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ลองตัดยอดดูนะคะแล้วก็มาดูกันว่าเขาจะแทงออกไหมแล้วใบใหม่มามันจะด่างหรือเปล่านะคะนี่พิงค์ดากอน แล้วก็ อันนี้แพทริเซียนะคะเอ้ยไม่ใช่แพทริเซีย ชาลอนเน่นะคะ490โอเคมีอยู่ 3-4 กระถางนะคะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้แหละส่วนอันนี้เสน่ห์จันทร์สำริดนะคะยังไม่ขายนะแต่ว่าจะขายกระถางละ300 บาทนะคะ โอเคใครสนใจก็ทักได้เลยนะคะ300 บาท แล้วก็ร่มญี่ปุ่นนี่ เบบีร่มญี่ปุ่นนะคะ ไซส์ใหญ่มากแบบนี้สวยมากเอาวางไว้ใต้โต๊ะได้นะคะน้องไม่ได้แบบชอบแบบแดดแรงขนาดนั้นแสงเยอะขนาดนั้นนะคะเป็นไม้ใต้โต๊ะได้สำหรับร่มญี่ปุ่นนะคะรองน้ำด้วยก็ดีนะคะ ตัวนี้400ละกัน มีอะไรอีกอ๋อพามาดู พิงค์ตัวธรรมดาพวกนี้นะคะ พิงค์ธรรมดาแบบนี้นะคะ ขาย190 บาทนะคะ ธรรมดาแบบนี้เนาะ190มีอยู่4 5 6กระถางค่ะฝั่งทางนู้นก็มี ใครอยากได้ไวโอลงไวโอลินมีนะคะ 1,500 1,800 2,000 แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้เป็นพิงค์เหมือนกันนะคะ พิงค์คิงเหมือนกัน ด่างประมาณนี้นะคะด่างแบบนี้นะอย่างนี้นะคะ ไปตัดได้แล้วข้อแบบนี้นะคะตัวนี้นะคะอยู่ที่ 1,300 บาท ตัดได้แล้วนะคะยกยอดได้เลยลายประมาณนี้ 1,300 บาท โอเค อันนี้ฟิโลเปรูนะคะ890เป็นไม้แปลงร่างนะคะถ้าใครไม่อยากรอแปลงร่างเอาอันนี้ไปแปลงร่างดีกว่ามันช้าพอๆกับลูพินัมเลยนะคะ โอเคประมาณนี้ค่ะอ๋อใครอยากได้ซิงโกเนียมเดี๋ยวไปก่อน ไปทางซิงโกเนียมให้ดูไม่รู้ว่ามันกระตุกไหมนะคะ ซิงโกเนียมอยู่120 บาทนะคะ คละคละกันไปได้เลย มี ไหลมาด่างขาวด่างเหลือง tricolor นะคะ120 บาท แล้วก็ ต้นใหญ่ๆพวกนี้นี่ ก็อยู่ น่าจะ400ก็400 750มั้งของน้องนะคะน่าจะนะคะมันไซส์ใหญ่แล้วใบเลื่อย ด่าง พวกนี้ก็อยู่490นะคะ อันนี้เป็นไววินะคะไววิศาสตร์เฮ้ยใช่ไหม อ๋อ White Princess อันนี้ White Princess นะคะWhite Princess โอเค ตัวนี้ก็ยังอยู่นะคะกอลิโอเคกอลิก้านกลมอันนี้นะคะไฟมีต้นเล็กกระถางเล็กอยู่ที่100 บาทนะคะเล็กๆหน่อยนะคะหรือจะให้ ตัดของอันนี้ไปก็ได้ อยู่350มี3ใบนี้นะคะ3ใบนี้นี่คือใบใหม่นะ350 บาทก้านกลมนะคะลายชัดๆแบบนี้เลยหรือจะยกทั้งกระถางไปก็ได้นะคะ890แล้วก็ยังมี พวกออเรียนะคะก็จะอยู่ที่690ประมาณนั้นนะอันนี้เดี๋ยวไม่ชัวร์นะคะเดี๋ยวถามน้องอีกทีว่ามันเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้ นี่ที่บอกว่ายังมีออมเพชรอยู่ฝั่งนี้อีก ไวโอลินก็ อยู่ 1,500 1,700ประมาณนี้นะคะ จินนี่อยู่ 1,200 เซเลนไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะแต่สวยดีนะคะสนใจก็ทักเลยกุ้งก็เยอะนะคะ โอเคค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะมีอะไรทักไลน์ทักแชทได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ